มาเช้าใช่ไหมคะ
มาเช้าตื่นแต่ตีสามครึ่ง ทำไมมาถึง
คนสุดท้ายของเครื่อง
แต่บ้านอยู่แค่ตรงนี้เอง
คนสุดท้ายของเครื่องค่ะ ว้าว ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ไหนคะ
ที่ภูเก็ต
ภูเก็ต
ใครไม่ภู
แต่เราภูเก็ตค่ะ
ภูเก็ต
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่ร้านบางเจี้ยมติ่มซำภูเก็ตค่ะ จะบอกว่าร้านเนี้ย คนเยอะมากแล้วก็เป็นร้านดังมาก เราไปดูข้างในกันนะว่าของจะน่ากินขนาดไหนไปดูกันเลย คนเยอะมากจะบอกว่าคนเยอะมากจริงๆ เยอะเลย เป็นร้านบุฟเฟ่ต์เหรอพี่เจี๊ยบ ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่ที่ตู้แช่งที่ร้านบางเจี้ยมติ่มซำจะบอกว่าของกินเยอะมาก
อ่ะปิดไปก่อน
เยอะมากหกประตูตู้ ซึ่งจะบอกว่าแนะนำนะใครมาภูเก็ตให้มากินที่นี่ที่เดียวจบ แล้วจะไปดูนะเรากินอะไรบ้างเจอที่โต๊ะจ้ะ
อ่า แล้วเขามีนี่ด้วยนะ
มีอะไรอ่ะ
เอ่อปะกุเตะปะกุเตะไม่ได้มีแค่ต๊อกบกกีใช่ใช่
บากุเตบากุเตแล้วเดี๋ยวเราจะไปกินอะไรอีกหลายอย่างจะบอกว่ากินนี้กินอย่างเดียวค่ะ
ใช่แล้วต้องบอกว่าพอหยิบตรงนี้เสร็จอะค่ะ ก็คือเอาถาดมาแล้วก็มาหยิบเบอร์โต๊ะตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะนึ่งให้
อ๋อเขาบริการนึ่งให้ด้วยเหรอ
ใช่ก็คือทำให้หมดเดี๋ยวมึงจะให้เขานึ่งเองเหรอนี่แล้วนี่ นี่ของคนอื่นเขาก็จะ
เอาผักก่อนเอาอันนี้เราอยากได้อันนี้เอาอะไรอีก เราก็ เอากี่อัน เอาอันนี้ด้วย
น่ากินหมดเลยอ่ะ
แซลมอนมาเออใช่เอาแซลมอน
เลือกกินได้เลยเลือกกินได้เลย
เอาทุกอย่างเลยอะค่ะ เอาอะไร
นะคะ
เป็นน้ำจิ้มแบบไหนนะคะ
เป็นน้ำจิ้มติ่มซำแบบภูเก็ตนะคะ
อ๋อ
ตำแบบภูเก็ตนะคะ คนภูเก็ตเลยนะ ก็อันนี้ welcome drink ของร้านคือชาค่ะ
เรามีเงยยาวเฉย
โอ้
เมื่อวานก็เยอะอยู่นะเรามา
สั่งโหดหรือโกรธใครมา
สั่งผมไม่ได้กินข้าวเช้า
เมื่อวานก็มารอบแล้วมาซ้ำกับเรา
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs>
ร้อน
วิธีคนลดความอ้วน ต่อด้วยชาบู ยังไม่จบอีกมีมีร้านคาเฟ่อยู่ในหลังร้านของร้านปะ ข้างหลังเป็นคาเฟ่ตาแตกปะ ข้างหลังเป็นคาเฟ่
แต่ว่าตอนเนี้ย
ห้ามบุคคลภายนอกเข้าคือดวงดีมากเลย จะบอกว่าร้านนี้ อิ่มมาก อิ่มมาก อิ่มไม่ไหว
อิ่มไม่ไหว
จะบอกว่าอร่อยมาก อิ่มจนหายใจหายคอไม่ออก อิ่มแตกอิ่มแตน จะบอกว่าถ้าเกิดสมมติว่าใครมาแนะนำให้มาดูดิร้านอยู่ตรงนี้เอง คืออาหารดีมาก รสชาติดีมาก แล้วก็ จะบอกว่า ราคาดีด้วย ราคาดีอาหารอร่อยครบ ไปที่